สวัสดีครับเด็กๆ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ เรามาเจอกันแล้วทุกคนพนมมือขึ้นมาเลยทำยังไงครับ 老师你好老师你好 老师ก็你好นะครับเด็กๆ ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาทบทวนคำศัพท์กันก่อนเลยนะครับ ทุกคนพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยครับ สวัสดีทุกคนพนมมือขึ้นมาเลยครับ สวัสดี ว่ายังไงนะครับ 你好你好 ต่อไปครับ bye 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 再见再见 bye bye ต่อไปครับผม ขอบคุณ ขอบคุณ 谢谢谢谢 แต่วันนี้เนี่ย 老师ก็จะมาเพิ่มอีกหนึ่งคำนะครับ เวลาที่ 谢谢 ใช่ไหมครับ มีคน 谢谢 เด็กๆ เวลาเด็กๆเอาของไปให้เพื่อนใช่ไหมครับ แล้วเพื่อนบอกว่า 谢谢 เราก็จะบอกเพื่อนว่า 不客气 ทุกคนว่าตามนะครับช้าๆ 不客气不客气 不客气 ก็คืออ๋อไม่ต้องเกรงใจไม่เป็นไรเวลาเราเอาของไปให้คนอื่นใช่ไหมครับ คนอื่นก็จะตอบเราว่า 谢谢 แล้วเราก็จะบอกคนที่เราให้ของไปว่า 不客气不客气不客气 ก็คือไม่ต้องเกรงใจนะไม่เป็นไรเนี่ยนะฮะ 不客气 ไม่ต้องเกรงใจ ต่อไปครับ ขอโทษ ขอโทษ ก็คือ 对不起对不起 ขอโทษ ก็จะคู่กับ อะไรนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ภาษาจีนเราจะพูดว่า 没关系没关系没关系 ก็คือไม่เป็นไร 没关系 ต่อไปนะครับเด็กๆ เข้าแถว เข้าแถว ก็คือ โอ้โห很好 ผายตุ้ย ผายตุ้ย ใช่ไหมครับ เข้าแถว ผายตุ้ยเข้าแถว ต่อแถวก็จะคู่กับแซงแถวใช่ไหมครับ แซงคิว แซงคิวก็คือ 插队插队 插队 ก็คือแซงแถวหรือแซงคิวนั่นเอง 插队安静安静安静ก็คือเงียบใช่ไหมครับ安静安静ก็จะคู่กับทุกคนเอามือวางไว้บนตักครับแล้วก็หลับตา นี่นะครับเด็กๆทำตามเลยนะครับนี่เราซื้อกำลังทำอะไรอยู่ครับ ตอนนี้เราซื้อกำลังทำสมาธิอยู่ใช่ไหมครับ ทำสมาธิเราก็จะบอกว่าไงนะครับ จิ้งหม้อ จิ้งหม้อ จิ้งหม้อก็คือทำสมาธินั่นเองจิ้งหม้อนะครับ ทำสมาธิ ต่อไปนะครับทุกคน ชุบ ชุบ ยกมือขึ้น 举手举手ต่อไปทุกคนชุบ ชุบมาเอามือลง放手放手举手举手放手放手เอามือลง放手อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมครับที่เราเพิ่มคำเข้ามาก็คือท่านี้เลยไหนใครยังจำได้บ้างครับ ท่านี้นะครับก็คืออะไรนะฮะใจหนาหลี่ ใจหนาหลี่ อยู่ตรงไหนอยู่ที่ไหนนั่นเองใจหนาหลี่ ใจหนาหลี่อยู่ตรงไหนอยู่ที่ไหน จะคู่ครับชุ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 บ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ใจเจ้อหลี่ ใจเจ้อหลี่ ใจเจ้อหลี่อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะครับใจเจ้อหลี่ เราก็ทบทวนคำศัพท์แล้วนะครับต่อไปเราจะไป ฟังเพลงกันบ้างเอาทุกคนพร้อมไหมครับไปเลยครับ เราจะมาทบทวนเรื่องร่างกายกันต่อนะครับจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่เราเรียนไปนะครับมีคำว่าอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะครับ เอาทุกคนเอามือจับเลยครับชุบนี่ใครจำได้บ้าง หัวเรียกว่าอะไรนะครับ หัวก็คือ โถ很好โถ เราจับหัวแล้วนะครับโถต่อไป ที่หัวของเราที่โถก็จะมี นี่ โถฝ่า โถฝ่าก็คืออะไรครับ ผมนั่นเองเส้นผมเราจะเรียกว่าโถฝ่า โถฝ่าเส้นผมนะครับ ต่อไปครับทุกคนเอามือจับตุ๊บนี่จับเลยครับจับเลยตรงนี้นะฮะใครยังจำได้บ้าง ไหล่เราจะเรียกว่าอะไรนะครับ เจียนป่าง เจียนป่าง เจียนป่างไหล่นะครับเจียนป่าง โถ เจียนป่าง ทุกคนจับพร้อมกันโถ เจียนป่าง เจียนป่างเจียนป่างคือหัวไหล่ทุกคนจับเลยนะครับหัวไหล่เจียนป่าง ต่อไปทุกคนเอามือจับชุบ จับตรงไหนครับ หัวเข่าจับไปที่หัวเข่าเลยครับ หัวเข่าของตัวเองเลยสองข้างเลยนะครับ หัวเข่าเรียกว่า ซีไก่ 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 อีกหนึ่งครั้งนะครับซีไก่ ทีนี้ทุกคนเริ่มตั้งแต่โถ โถ เจียนป่างซีไก่ เร็วขึ้นนะครับโถ เจียนป่างซีไก่ ถึงซีไก่ก็คือหัวเข่าต่อไปทุกคนเอามือจับที่เท้าของตัวเองเลยเอามือจับลงไปที่เท้าเลยนะครับตอนนี้เราซื้อจับเท้าอยู่นะครับ เราซื้อจับเท้าของเราซื้ออยู่นะครับนี่จับเลยฮะเท้าก็คือเจียว เจียว เจียว อีกหนึ่งครั้งนะครับเด็กๆเจียว เจียว โถ เจียนป่างซีไก่เจียว โถก็คือหัวเจียนป่างไหล่ซีไก่เข่า แล้วเท้าก็คือเจียว เจียวเท้าโอ้โหเหินเห่า ต่อไปครับเราจะมาดูต่อ ในคลิปก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับเราเรียนไปแล้วคือ นี่เลย เอาตาก่อนนะครับยังไม่ใช่นี่นะฮะตรงนี้ก่อน ตาก็คือ โอ้โหเหินเห่า眼睛ทุกคนชี้ครับ眼睛眼睛眼睛ตาใช่ไหมครับ眼睛ต่อไป เออตัว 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 เออตัวก็คือ หูนั่นเองเออตัวเออตัวหูต่อไปชุบ นี่ จุยป้า จุยป้า จุยป้าก็ตรงนี้เลยปากใช่ไหมครับจุยป้าแล้วสุดท้ายปีจือ ปีจือ ปีจือเดี๋ยวเราซื้อจะมีเพลงนะครับให้เด็กๆช่างเกอแล้วก็เที่ยวอู่ตามนะครับเพลงก็จะเป็นโถ เจียนป่าง ซีไก่ เจียว眼睛耳朵嘴巴鼻子鼻子แต่นี่ไม่ใช่อันนี้คือใครยังจำได้บ้าง แว่นตาเรียกว่าอะไรนะครับ眼镜眼镜แว่นตา眼镜แล้วใส่แว่นตาใครจำได้ ใต้眼镜ใต้眼镜ก็ใส่แว่นตา ถ้าเราพร้อมแล้วนะครับเด็กๆเราไปเที่ยวอู่แล้วก็ช่างเกอกันเลยครับไปกันเลยครับ
头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚，头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚，眼睛、耳朵、嘴和鼻子，头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚。头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚，头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚，眼睛、耳朵、嘴和鼻子，头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚。
เริ่ม เอาละครับเด็กๆต่อไปนะครับเราจะมาดูเรื่องตัวเลขกันต่อเลยนะครับ เอาทุกคนพร้อมหรือยังครับ วันนี้เราจะมานับต่อจากอาทิตย์ที่แล้วเลยนะครับว่าเราถึงตัวไหนนะครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ ตัวแรกครับ เอาคือ e ไล่ไปเลยนะครับ二三四五六七八九十ต่อไปนะครับหลักสิบ11 11นะครับ11ต่อไป12 12 13 13 14 14 14 15 15 16 16 16 17 17 17 18 18 18 19 19 19แล้วก็20ก็คือ20 20นะครับ20 20เราจะมาเพิ่ม หลัก21แล้วนะครับอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมครับที่เราเพิ่มเข้ามา ก็คือ21 21 21 22 22 22 23 23 23ต่อไปเป็นเท่าไหร่ครับเด็กๆ24 24 24 25 25 26 26 26 27 27 27 28 28 28 29 29 29 แล้วก็30 30 30อาทิตย์ที่แล้วเราถึงตรงนี้ใช่ไหมครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเพิ่มต่อไปเลยนะครับ เป็นเท่าไหร่ครับ เห็นไหมฮะ3ตัวนี้ใช่ไหมครับ10แล้วก็1เห็นไหม31ก็คือ31นั่นเอง31เราจะอ่านว่าไงครับภาษาจีน三十一อ้าวง่ายมากเลยเห็นไหมครับ三十一31นะครับ三十一ต่อไปครับ32โอ้โหเด็กๆอ่านว่าไงครับ三十二三十二32เห็นไหมครับ三อยู่หน้าสุด三เลข3十ก็เลข10 30二ก็คือ2 32โอ้โหง่ายมากเลยนะครับต่อไปครับ33三十三三十三33ตัวต่อไปครับ三十四三十四คือเท่าไหร่เอ่ย34นั่นเองเห็นไหมฮะ三十四34ตัวต่อไปครับ三十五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 เท่าไหร่ครับเด็กๆ35三十五ตัวต่อไปเป็น三十六三十六36三十六36 36แล้วก็